พี่น้อง ความหิวบ่เข้าไผออกไผ ซื้อหมูปิ้งกินกลางทางเลย หิวแฮงแฮง ข้าวอยู่ลาว สองพันกีบ เดี๋ยวจับไมค์เบิ่ง โอ้ย ยื้อบ่ถึงซ้ำ สบายดีพี่น้อง นี่ข้าว ข้าวเหนียวสองพันกีบอยู่ลาวเนาะ กับหมูปิ้ง ไม้ละหกพันกีบอยู่ลาว หิวข้าวแฮงพี่น้อง ซื้อหมูปิ้ง กินกลางทาง จอดรถกินก่อนค่อยกลับบ้าน ตอนนี้บ่ แปดโมงปลายแล้วพี่น้อง เลิกเวียกค่ำ ข้าว ใส่ใหญ่ ข้าวสอง สามถุงนี่ คนใจใหญ่ต้องกินหลาย พลังงานเพื่อความจุยขึ้น เพื่อความจ่อยขึ้นพี่น้อง บ่ได้เอาความจ่อยลงได้เอาความจ่อยขึ้น จับ ความหิวนี่ บอกเลยเลยว่าบ่เข้าไผออกไผอีหลี จอดรถกินหมูปิ้งเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ให้ลูกชายไปซื้อ ซื้อมาเพิ่ม ย้านบ่อิ่ม บ่กล้ากินไว กินไวตอนหิวข้าวแห้งๆนี่จะเฮ็ดให้จุก ทั้งกินทั้งเว้าพี่น้อง มันค่อยได้บรรยากาศของการกิน หนึ่งถุงผ่านไป กับหมูปิ้งเครื่องไหม้ ช่วงนี้แส่วคำบ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ อาจจะบ่ได้ลงคลิป เพราะว่าเวลา เฮ็ดเวียก หลาย มา เริ่มถุงที่สอง น้องเอ้ยจั่งซี้ล่ะ ชีวิตนักสู้ อื้อหือ หมูกินหมูพี่น้อง นี่หมู หมูอุ่น หมูอุดอุด อันนี้หมูปิ้ง ไปหมูปิ้ง ทานมาแล้ว ลูกชายไปซื้อหมูปิ้งมาเพิ่ม
มีข้าวสอง
ข้าวสองอ๋อสไลด์เอาเลยลูก นี่แม่ก็เอาเลยเลย อืม แม่ก็เอาอยู่นี่เลย อ้าว ไม้ที่สองบรรเลงต่อพี่น้อง ก็จะมีผ้าเปียก ใบจับไม้ กินข้าวก่อน เขากินข้าวก่อนค่อยกลับบ้านพี่น้อง หิว หิวตาลาย ข้าวสามถุงพี่น้อง ให้กินเท่ากับหุ่น เริ่มอิ่มแล้ว เตรียมกลับบ้านได้เนาะ ขอตัวลากลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้ย เลิกกับหมูปิ้งเครื่องใน บ๊ายบาย